กดเพลงสีเขียวแล้วจอยเข้ากลุ่ม
กดจอแล้วกดจอแล้วกดจอแล้วเอ้ยมันมี
โอเคโอเค
nobody มาจากไหน
ไม่ใช่โน้ตที่คือไม่มีใคร
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ก็ไม่มีใคร
คือไม่มีใครเพื่อน
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
บอดี้คือไม่มีใคร
เออ เว้ย
Breaking News ไอ้เหี้ยกลุ่มเพื่อนภาคจุลนาโจมตีญี่ปุ่น
พระราชสำนัก
กูนึกถึงมีมไม่แย่เลยไอ้ที่เป็น Roblox ประกาศข่าวไอ้สัส อุ้ย
อันนี้อะไรนะ
อันนี้พี่เราไม่ใช่เหรอ
เออ
เจอสิ่งไม่ใช่ปริศนา
เนี่ยมันขึ้นมาหมดแล้วมันขึ้นมาหมดแล้ว
ก็คือที่เราแบบตายไป จงตื่น
มงคลเมเจอร์ภูมิใจเสนอ
อะไรอะ ไอ้ถ้าอะไรมานี่ห่าเลย
เดี๋ยวแบบนี้เลย
อุ้ย
โดนอะไรอ่านไม่ออกโดนช็อก
ส่วนชาติก็
โอ้โหไฟฉาย อุ้ยอะไรอ่ะโอ้กระตุก
โอ้ย มึงให้มาแค่นี้มึงไม่ต้องให้เลยก็ได้มั้งอีก
อุ้ยอาชิอิ
เร็วเข้าไอ้หนูมานี่
อุ้ยสมุไร
นี่คือชิโรโฮโนะโอ้แสงที่ เร็วใคร
อ๋อเนี่ยเป็นไฟที่แบบ โยใครไม่มาต่อต้านได้
นี่บัลลังก์ทรงของอะไรไอ้ซามูไรผิวดำอ่ะมันเชื่อปะ
อุ้ย
ยาสุเกะ
นี่ให้ผมฆ่าเอ็นซูไคได้เหรอ
มาสเกะเหี้ย
เอส
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ยาสุเกะไม่ใช่
โนมูนางะนะผมบอกว่าจริงๆแล้วโนมูนางะเป็นคนพม่าแต่มันไม่ยอมรับ
ไม่ใช่แค่เอ็นซูไค
เดี๋ยวว่าอีกแล้ว
เชี่ย ไฟนี้จะเป็นไฟที่สามารถฆ่าปีศาจได้ทุกตัว
ผมบอกว่าโนมูนางะเป็นคนเขมรแต่จริงๆมันไม่ยอมรับเลย
ไม่ใช่ว่าขับไล่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
เออ เอ้า เอ้า
โดนอะไรอ่ะ อ๋อ
เอ็นซูไคไง
อ๋อ
แล้วเอ้า เอ้า ไอ้เหี้ยบอกซะดิบดี
อ้ว
เออ เร็วเข้า
เร็ว
มาที่ซ่อน
ที่กำบัง
โอ้มึงอีกแล้วเหรอ ไอ้เหี้ย
ที่กำบัง
เฮ้ยมึงอยู่ไหนกันวะ
เอ้า
วิ่งออกมาวิ่งออกมาอ้าว ไอ้นี่
มาแล้ว
อุ้ย
พ่อมึงตัวเบลเลอร์เลยสัตว์
เอ็นซูไคเอ็นซูไคเอ็นซูไคหาที่ซ่อนดิ
เหี้ยกูโดนกิน เรียบร้อยแตก
หาที่ซ่อน
หาอยู่
อ่า
ต่อยยังวะไอ้บอลมาแล้ววะ
วิ่ง
ไม่และไอ้ใครเรียกเราอ่ะคนไหนเรียกเราไปอะ
วิ่ง
ซ่อนละซ่อนละ
นี่หลังรถไหนอะ
หลังรถ
มึงเข้ามาในรถอ่ะไอ้วัดวัดวัดเข้ามานี่เข้ามานี่อ่ะนี่นะ
ท่านนะ
เพิ่งมาเห็นกูปะเปิดไฟอ่ะอยู่ฝั่งตรงข้ามมึงอ่ะ
โอเคโอเค เนี่ย
เนี่ย
อุ้ย
โอ้เจ้ามนุษย์
นั่งย่อได้นะ
มันพูด เฮ้ย
อ้าว
อ่ะท่านพ่อคงจะภูมิใจใน
พ่อภูมิ พระบิดาจะภูมิใจในตัวมึง
อุ้ย
มันสายไปเลย
ญี่ปุ่นแม่งมีพระบิดาด้วยที่
เออพระบิดา
เอ้าไม่รู้เหรอเขาไปย้ายไปญี่ปุ่นแล้ว
มันบอกว่า
Father
มันบอกว่าท่านพ่อ
โอ้
ไม่ใคร เฮ้ยต่อวะแล้วมันต้องไปไหนไปไหนต่อ
เพราะเราต้องไปตึกนู้นนะดูทรง
วิ่งไหน
เอาตึกไหนล่ะ
ตึกไหน ตึกไหนคิวตึกไหนคิว
ฮะ
อืม
น่าจะตึกนู้นนะทางนู้นอะ
เอาตึกไหน
เข้ามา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 
เขาอยู่
เดี๋ยวรอไปแล้ววิ่งอะ
กูอยู่กับไอคิวเนี่ยกูอยู่กับไอคิวเนี่ย
ไปละ
เออเอ้ยเหี้ย
ไปละ ไปละ
คิวไปคิว
ไปละ
เอออ๋อไอ้สีเหลืองว่าพอดมึงเห็นไหมไอ้สีเขียวเห็นไหมข้างหน้า
ไป เฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหม
เฮ้ย
นู่นน่ะนู่นน่ะต้องไปนู่นไอ้พอด
เข้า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 แล้วเว้ย
เออ
เอออ๋อแสดงว่าต้องมีคนล่อแล้วก็ไอ้นี่อ๋อ
โอเคตอนนี้
อย่าบอกมึงเข้ามาในโรงรถอย่าบอกมึงเข้ามาในกาลาดได้ไอ้สัส
ตาม
โอเคต้องไปชั้นหก
เรียบร้อยมึงระวังนะเว้ยฝั่งบุกมันจะมาบุกฝั่งนี้เราเอาแกดเจ็ต
ไม่ใช่ไม่ใช่
กันไว้ก่อน
R6 ไม่ใช่ R6 เฮ้ย
save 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 มีระบบ save ด้วยเหรอ
เอ้า
save save เลย save เลย save การ bug ไอ้สัสไม่ใช่อะไรหรอก
คืออะไรเอ่ย ไปแล้ว
แต่ว่าดิ
โอเค
โอ้ my บูส
รู้สึก รู้สึกอ่อนแอ
โคตรล้าเลยวะ
ชั้น6 ครับ
นี่ไงรหัส654321ใส่
มึงได้เหรอดู YouTube อ่ะ
เฮ้ย
เอา ไม่เอ้ยเอานี่ไง
ได้ไหม
ไอ้ต้นเกมอะ ที่แบบเรามาเจอศพพี่อะตรงเนี้ย ตั้งแต่แบบ chapter ตั้งแต่ตอนแรกเลย
อ้าวทำไมจอดำ
ที่เราชื่ออะไรนะ
ไม่รู้
โอ้พระเจ้า
เอ้ยชื่อ
พี่ชื่อโยนิ
เชี่ยนี่มันสายสืบอุชิมิอะไรปะ
อิชิอิชิโทคุ
อ่านไม่ทัน
มันชื่อสายสืบ
มันชื่อสายสืบอะ
อูชิโนะ
อ๋อเซนไซเซนไซอะไรอย่างอะเซนไซอะเออเซนไซ
เฮ้ย ถ้ามันนำหน้าด้วยคำว่า detective แล้วก็ตามด้วยชื่อ
ไม่นี่เนื้อเรื่องเนี่ยมันจริงจัง
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งพูดทั้งประโยคมึงแปลคึกคึก
มึงรู้เลย สถานีของพี่ไกลๆอ่ะ อ่ะเอาไอ้เหี้ยยัง
มันคุยกันปกติไอ้ตา
โอ้กำลัง acting เลย
มันคุยกันปกติไม่ได้เหนื่อยด้วยซ้ำ
คุณนึกว่ามันบาดเจ็บ้
โอ ปรึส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 
ไม่ใช่แล้วมันโดนเหล็กเส้นแทงแทงแทงกลางท้องอยู่เหรอ
เออมันโดนแทงอยู่ไหมไหนนั่นน่ะ
ไม่นะ อ้าว
ไม่ทางเข้าเรา
อุ้ยอุ้ยโดนอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
E กดสแปม E
โดนอะไรเนี่ย
Hello.
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัส อะไร
โอ้ยอีชิตมันจับกูมันจับกูอืมโอ้ยกูก็ว่าใครมายืน
แสดงว่ารหัสอยู่แสดง ว่ารหัสอยู่ชั้นล่างๆ อ๋ออ๋อนี่ไงพี่เราไงพี่เราไอพี่เรานี่แหละ
อืม ไอ้ที่มันนอนอยู่นะ ไม่มีวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไอตัวที่มันมาฆ่าเราอ่ะพี่เรา
อ๋อ
Hi.
อุ้ยอีกแล้วอีกแล้ว
เหี้ยปิดประตูอ่านไอพอดแม่ง
จี้เนี่ยละคุณจังวะ
เซนไซเซนไซเออชื่อเซนไซ279
นี่ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
เล็บขัวว่ะ
เราหยิบเราได้พั่ว เฮ้ยคิว ไอ้เหี้ยมันพุ่งมาหากูพอดีด้วยไอ้เหี้ยไปเข้าคาซีแล้วมันจะมีพุ่งมาหากูอีก อุ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยทำได้ดีมาก
เราต้องหาอะไร 1/5คืออะไรอ่ะ
ทำได้ดีมาก
อ๋อก็คืออ๋อ
อ๋อเนี่ย
อุ้ย เอะท่านคืออ Find the working walkie talkie
อุ้ยกระตุกอ๋อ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 เฟรมลง
เฟรมร่วง
อุ้ยเฟรมลงโอ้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 
save ก่อน save ก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ยเฮียหลบหลบในถังขยะไอ้สัสซ่อนในถังขยะ มันบอกให้เราหาวอกกี้ทอกกี้ที่ใช้งานได้ มึงมาหาในนี้เนี่ยนะ
อุ้ยมีตาว่ะ
ที่แห่งนี้แม่งดู
อะไรซีเหรอเราเจอซีเหรอ
เจซีก
ไหนเอากูขึ้นไปทีได้โปรด
ไม่ใช่
จริงขี้โกงเหมือนกันนะที่แบบเฮ้ยพระเอกแม่งตายกี่เราก็ได้แบบไอ้พวกนี้แม่งตายตายแล้วแต่เลย
แต่ละตาเลยอ่ะ
ปึ๊บแล้วก็ด้านขวา นี่ไงเจอละ โอเค อย่าอยู่ข้างในอย่าอยู่ข้างในมอตรงต้องออกแล้วต้องกลับจุดเริ่มต้นแล้ว สวัสดีคนขี้ เฮ้ยเคียวกิเราเจอกันอีกแล้วนะ
ไอ้ที่สะดุ้งอ่ะเมื่อกี้
สลิงซ่อนมิโอเฮ้ยเอามิโอเพเปอร์มิโอกลับ
ซ่อนอยู่ไหนเหรอ
เฮีย
มา
ไม่ใช่ว่าลินเหรอ
เฮ้ยทุกตัวเลยทุกตัวเลย
แค่ลิน ตัวนั้นไม่ออก
ไอ้เชี่ยทุกตัวเลยที่เราเคยเจออะ Find the way to โอ้โห Smash all eyeball อ๋อนี่ไง
เกรซอน
ต่อยจ้ะ
เฮ้ยนี่ไงมันไม่มีตาเคียวกิมันไม่มีตาต้องช่วยกันอันนี้ต้องช่วยกันปิดไอ้ต่อยตาเร็วๆไอ้เชี่ยมันจะลืมตาได้
ต่อยแล้วไปละ สี่อันติดเร็วเร็วเหลือฝั่งนู้นฝั่งนี้ฝั่งนี้เคลียร์หมดแล้ว
โคตรเยอะ
ชึบ
เขาบนหมดแล้วเขาบนหมดแล้ว
ลงบนลง
โอเค
drop speaker เนี่ยพี่อะไรวะ
โอเค เฮ้ยเฮ้ยลินลินมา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  สวัสดี นี่ปะนี่ไงลินเอาตังค์นี่เอาตังค์ไปอันนี้ เอาตังค์หาเก็บตังค์แล้วเร็ว
เก็บตังค์แล้วหยอดเหรียญหยอดตา หยอดอะไรไม่
ใช่ใช่ใช่เออไปที่ตรงนั้นอ่ะไอมานั่งอ่ะเปอร์
อ๋อ
ไอมาหมุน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 ไปที่มาหมุนไอ้เหี้ยลิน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 ไล่กู
มาแล้วมาแล้วเมื่อกี้ไปให้อาหารแมวด้วย
อุ้ยอุ้ยเพี้ยเกือบตายสัตว์
กูต้องทำอะไรต่อวะเนี่ยเอาเฮ้ยกูอยู่
ใช่
หาเหรียญเลยพัด
ไหนเนี่ย
ขึ้นมาเก็บเหรียญ
มึง เดิน
นั่นของผู้หญิงเนี่ย
เปิดอะไรผม
ฮะ
ไอ้เหี้ยเราไม่เจอผีเก่าทุกตัวเลยที่แบบเราเคยเจอมาในทุก chapter ตอนนี้
โอเคกูจะตายไม่ได้
ทำไมมีเท่าไหร่
เหรียญเต็มอ่ะ โอ้เชี่ยเอ้ยเกือบตาย
ไอ้เหี้ยลูกตาโอ้โอ้ไอ้เหี้ย
ต้องแข่งกับลูกตาด้วยเหรอ
มันไอ้เหี้ยนี่มันจะฟื้น ใช่ ใครมาไอ้เคียวเกียวไอ้ลินมา
อ้ากูโดน
ไอ้เปิ้ลอยู่ไหนเปิ้ลอยู่ไหน
อยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสองอยู่กับลิน
โอเค อ่ะตอนนี้พยายามไล่ปิดลูกตาอยู่อย่างน้อยมันอย่างน้อยอยู่บันไดเว้ย
อยู่ฝั่งไหนวะม้าหมุนเนี่ย
เปิดได้ยังเปิด อยู่ขึ้นชั้นสองใช่ไหม
อ่า
อยู่ด้านขวาอยู่ด้านขวา
ด้านขวา
เออ บอกเลยวิชานี้ถ้ามึงไม่ได้เกรดเอนะสามตัวเธอน่าผิด
นั่นแหละ
เฮ้ยมา
หวังมาก
เหลืออีกห้าเหลืออีกห้า
พูดดี เฮ้ยนี่ไงเหรียญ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 
เก็บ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 มาเก็บมา
สแต็กได้สแต็กได้
ไม่เก็บ
เขียนแล้วว่าหยอดม้าหมุน
เก็บด้วย
เอออีลินไล่ เออ
แต่ว่าชั้นสองกูต้องไปชั้นสอง
กูรับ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 อะไรไป
โอเคโอเค thank you
ไปใส่ไหนอะ
เอาตามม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 าอยู่นี่กูอยู่นี่ อ้าว
ลอยลินลอยลินลอยลินมาลอยลินมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้แล้วมึงล่อมาเต็มหน้ากูหมด
โอเค เนี่ยทำเลยข้าอยากไม่ได้ มีโอจะต้องไม่
อ๋อหัวมันติด
โอเคปิดลูกตาต่อปิดลูกตาต่อ
ไอคิวอู้ไอคิวยืนงง
จริง
เฮียเพชรเรือหงมึงช่วยเพื่อนดูวะ
มาละ
ตอนเนี้ยมัน
ดูตา เหรียญหายหมดเลย
ไม่
แล้วต้องไปไหนต่อวะ
นี่
อะไร
ฟังเสียงอยู่นี่เจอแล้วไปไหนอะ
ไอ้เหี้ย Apple eat bread eat moment
ไม่รู้ไม่รู้
<laughs>
ให้พวกมันชนะไปชั้นสามไปจัดการตัว ไอ้ซึกิยะ
หมาแดงมาแล้วครับ
ไม่รู้อันนี้กูไม่รู้มันจัดการไงแต่ชั้นสามเปิดแล้วกูรู้แค่นั้นอ่ะ
มันอยู่เนี่ย เชี่ย วู้
ฟรีเบอร์ด้วย
จี้
โอเคสวย
ไปละ
ทางไหนอ่ะ